สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับผมก็ ลีกใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นลีกเก่าปนลีกใหม่ไปด้วยนะครับ เพราะว่าลีกเก่าก็ทำไม่ทันฮะลีกใหม่คือ Little Cup นะครับ ก็จะบังคับให้ใช้โปเกมอน นะฮะที่มี CP ไม่เกิน 500 นะครับ ก็ตัวที่ผมใช้ก็ตัว meta เลยครับ Bronzor นะฮะ Wynaut นะครับ แล้วก็ Ducklett นะครับ ก็คือตัว top 3 ของลีกนี้เลยนะครับ ก็เลยลองเอามาใช้นะครับ ชุบ CP จริงๆ จัดเป็นตัวอื่นได้นะครับ ผมอันนี้มาให้เล่นให้ดูเฉยๆ ก็สนุกดีครับ ลีก 500 นี่ อ้าว นี่ผิดนี่นา ลีก 500 นี่อย่าคิดว่าจะง่ายๆนะครับ ไม่ง่ายนะครับ ตัวที่ดันเนี่ยใช้ดัตพอสมควรเลยนะ ตึดตึดตึด นะครับ นี่ ตัวแรก นี่นะฮะ Wynaut นะครับ ก็ตัวนี้เป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับ ก็ถ้าผมเลือกเป็นท่าเคาน์เตอร์ นะครับ แล้วก็ ถ้าชาร์จจะได้แค่ท่าเดียวนะครับ คือ Mirror Coat นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้จัดการ อะไรนะ ไอ้ Bronzor เมื่อกี้ได้นะฮะไปไหนละ Bronzor ไอ้ฝาท่อนี่ นะฮะ Bronzor เป็นโปเกมอนพลังจิตเหล็กนะครับ ถ้าผมเลือกเป็นท่า Tackle นะครับ คนอื่นอาจจะใช้ท่าอื่นนะครับ ถ้าเป็นท่าพลังจิตอะไรเงี้ยแต่ผมใช้ท่า Tackle เพราะว่า กะเอาไปชนกับบอนเซอร์ด้วยกันด้วยนะครับ เกิดเจอบอนเซอร์เจอชนกันเนี่ย เราจะได้เปรียบที่ท่าแรกนะครับ แล้วก็ท่าที่ 2 ผมเลือกท่า Payback กับ Psyshock นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวอะไรนะ นกใช่ไหมนก Ducklett ไปไหนละ Ducklett คือจริงๆอาจเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับ อาจจะหาดินสักตัวหรือไฟสักตัวมาไว้ก็ได้ นะฮะแทน นี่ฮะตัวนี้เป็นเทพของผมเลยแล้วกันนะฮะสำหรับลีกนี้นะฮะสำหรับ Ducklett นะครับ ก็ถ้าเลือกเป็นเนี่ยฮะ Wing Attack นะครับ Aerial Ace แล้วก็ Bubble Beam นะครับ โดยที่ Bubble Beam เนี่ยนะฮะจะเป็นท่าที่ปล่อยไปแล้วเนี่ย Attack ของคู่ต่อสู้จะ drop ลงด้วยนะฮะทำให้ตีเราเบาลงนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม มาดูคลิปกันคนแรกนะฮะ Battle Starting นะฮะน้องๆหนูๆฝึกได้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะมีงานแข่งด้วยนะฮะอนาคตน้องๆอาจจะเป็นคนที่ไปแข่งก็ได้นะฮะอาจจะไปเจอลุงที่งานแข่งก็ได้นะฮะลุงก็ไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ละครับมีคนเก่งกว่าลุงเยอะแยะเลยนะฮะที่งานแข่งนะฮะอาจจะได้ไปเจอกันนะครับนี่ฮะ Bronzor ครับเจอกับวิงเกาครับเป็นโปเกมอนบินน้ำครับแล้วปล่อยท่าพลังจิตไป นะฮะ ใส่ช็อกโอ้โหดูดมาได้แล้วนะครับหนึ่งเกราะครับผมตีไปตีไปแล้วเขาเปลี่ยนตัวครับเอาจีเบลมาเป็นโปเกมอนมังกรดินเราก็เปลี่ยนครับเอาดักเด็ดลงมาจีเบลสู้ไม่ได้แน่นอนครับ นะฮะโปเกมอนดินเจอน้ำเข้าไป นี่ฮะ ดีเยี่ยมสุดยอด Bubble Beam ปิมปิมปิมมาแล้วฮะดูดเข้ามาได้2เกราะแล้วนะฮะ นี่ฮะแล้วเขาปล่อยมาครับถ้าอะไรผมก็ไม่กลัวแล้วฮะ ถ้า Dig ครับแอนิเมชัน Dig สวยจริงๆครับ แล้วก็ตีไปครับตีไปเก็บ energy ไว้ครับเก็บ energy ไว้เก็บ energy ไว้เก็บ energy ไว้ นี่ฮะเป็นการเก็บ energy ยังไม่ปล่อยนะฮะ แล้วก็เจอกับวิงเกาครับวิงเกาส่งท่าอะไรมาครับ นะฮะ มาลุ้นกันเป็น Water Pulse ครับผม หายไปวาบเลยครับแล้วผมก็ส่งท่าบินไปครับผมนี่ Swift ไป nice great excellent เอเลเอดครับผมเรียบร้อยวิงเกากำจัดไปได้แล้วครับ ตอนนี้มาอีกหนึ่งตัวโอ้โหดูเหมือนจะเป็นแมนคีครับผมเห็นแวบๆเราไปลดนี่ฮะใส่ Bubble Beam ไปลดโอ้โหนี่โอ้โหได้ไปเยอะเหมือนกันนี่ก็จะลด attack คู่ต่อสู้ลงไปได้ครับแล้วเราก็ตีโอ้ยดูท่าอะไรเนี่ยมาเป็นมือเลย ตบเรียกสติอ่ะเรียบร้อยแมนคี นะครับนี่ มาแล้วครับ1 Little Cup ครับนี่ก็แข่งหลังจากอีกคลิปหนึ่งนะอีกคลิปหนึ่งก็ชนะเพิ่งชนะ5ไป 5-0 ไป ตอนนี้ของผมยังอยู่แรงค์17นะฮะ ใครเจอก็เรียกลุงบูได้นะฮะลุงบูได้นะครับ Bronzor ครับเจอกับ Bronzor ครับนี่ทีนี้มาดูกันครับมาวัดกันสังเกตที่ท่าแรกของเราเป็น Tackle ครับของเขาเป็นพลังจิตครับ นี่ฮะของเราตีสังเกตไหมฮะท่าแรกเราตีเข้าได้เร็วกว่าครับแต่ท่าพลังจิตของเขาอาจจะปล่อยท่ามาก่อนก็ได้นะครับเขาปล่อยหรือยังยังครับผม เรายังปล่อยไม่ได้เขาปล่อยมาก่อนน่าจะเป็นท่า Playback ครับ นั่นแหละครับ แล้วเราก็ปล่อย Playback ไปเช่นกันครับ sweep ไปใน Bread Excellent Playback นี่ฮะ หายวาบเลย ของเรายังเขียวอยู่แล้วเขาปล่อยมาตัวอะไรนั่น เชลลีออสป่ะครับ นะฮะ ผมจำชื่อไม่ค่อยแม่นตัวนี้ตัวเล็กด้วยนะฮะ จอก็เล็ก ปล่อยมาไม่รู้ท่าอะไรแหละ ไม่กันละครับ ผมเปลี่ยนตัวเอา Wynaut ลงมานะฮะ ไป ตีไปท่าแรกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเก็บ Energy ไปก่อนแล้วเขาปล่อยมาอีกรอบหนึ่งแล้ว ไอตัวเล็กๆนี่แสบกันจริงๆครับ Body Slam ครับไม่เป็นไร จิบจิบซิวซิว <laughs> นี่ฮะ โอ้โห sweep ท่าไปครับ สุดยอดครับปาบ Mirror Coat ครับ นี่ฮะ ตีไป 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 ตีไปครับ นี่ครับ เก็บ Energy ไป เก็บ Energy ไปเพื่อไปใช้กับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ของเขายังมีอยู่2ตัวแล้วก็เกราะยังไม่ได้ใช้เลย นี่ฮะโห ฝาท่อครับ เราปล่อยท่าพลังจิตไปก็ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าก็จะลด CP เขาไปได้นิดนึง นี่ฮะนิดเดียวจริงๆ เนื่องจากเขาทนท่าพลังจิตอยู่แล้วนะฮะ จริงๆก็สามารถทีมนี้สามารถเปลี่ยน Wynaut ออกนะฮะ แล้วหาโปเกมอนดินสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ฮะ เปิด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  นี่ฮะ คือถ้าเขาไม่ยอมปล่อยท่ามานะฮะ ผมก็จะเก็บ Energy แล้วก็จะตีเขาไปแล้วเขาเปลี่ยนตัวทำไมล่ะเนี่ย เอา Ducklett ลงมา มารับท่าเหรอ นี่ฮะ ปล่อยไป Mirror Coat นี่ฮะ โอ้โห แล้วพี่แกไม่ใช้เกราะเลย แล้วเขาเหลือ2ตัวแล้วอะนะฮะ เรายังตอนนี้เรา2ตัวเท่ากันแล้วฮะ ของเราจะได้เปรียบนิดหน่อยฮะ เพราะว่าฝาท่อเขานะฮะ หรือว่าบอนเซอร์เขา CP เหลือโอ้ Brave Bird เลยครับ แล้ว Brave Bird เนี่ยจะทำให้ defense ของเขาเองลดลงนะฮะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นแล้วผมก็ปล่อยท่าพลังจิตไปครับ Psyshock ครับ นี่แล้วเขาใช้เกราะแล้วครับ แล้วผมเปลี่ยนเอา Ducklett ลงมาครับ นี่ฮะตบแรงครับ บอกไว้ก่อน นะฮะสามารถใช้ท่าตามที่ผมบอกได้เลยครับ กันไว้ก่อนครับ Aerial Ace ครับสบายถ้าอย่างเงี้ยครับตีไปตีไปไม่ต้องใช้เกราะแล้ว นะฮะไอ้ฝาท่อบอนเซอร์มา บอล มาหากันไปก่อนครับ Psyshock ครับ นี่ฮะ ตีไป ตีไปตีไปแล้วก็ปล่อยไปครับ Bubble Beam ฮะ นะฮะก็ลงเล่นสนุกสนุกนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะมีลีกอื่นมาปะปนนะเพราะว่าคลิปทำไว้เยอะเลยแล้วก็ไม่ได้เอามาลงสักทีหนึ่งนะฮะนี่คุณแอคเขาก็ อะไรอ่ะส่งคลิปมาก็ยังไม่ได้พากเลยโอ้ยนะครับช่วงนี้งานเยอะจริงๆเรียบร้อยครับ โอ้โหยังจะปล่อยท่ามาอีกเหรอพ่อคุณเอ้ย เรียกว่าสู้ไม่ถอยต้องตบมือให้ครับผม นี่ฮะ เขาสู้ไม่ถอยจริงๆนะฮะ มาครับ คนที่3ครับ นะฮะก็ลงเล่นในลีกสนุกๆนะครับน้องๆหนูๆนะฮะอนาคต นะฮะลุงก็อยากเห็นนะครับ คนที่เล่นโปเกมอนโก PVP ในประเทศไทยได้ไประดับโลกบ้างนะครับลุงคงไม่มีโอกาสนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนฝึกฝนครับ เดี๋ยวจะมีการแข่ง World Championship แล้วด้วยนะครับมาแล้วครับเจ้านี่เป็นกระรอกนะฮะ นี่ฮะเราเจอกับบอลโอ้โหของเขาท่าเป็นท่าพืชนะ แล้วก็เขาจะมีท่าอะไรอยู่ครับผมจำไม่ได้ครับต้องรอดูก่อนฮะ ขอชมท่าฮะชมท่า โอ้ครั้นเลยครับ ท่ามืดครับเราแพ้ นะฮะ อาจจะหาเนี่ยในทีมอาจจะต้องหาโปเกมอนมืดอีกสักตัวหนึ่งนะฮะนี่แล้วผมก็ปล่อยไปครับ Psyshock ครับ พลังจิตแพ้ท่ามืดนะครับถึงแม้ว่าสังเกตว่าตัวเนี้ยไม่ใช่โปเกมอนมืดแต่ว่าเขามีท่ามืดนะครับเราก็แพ้ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับของเราเนี่ยค่อนข้างอึดครับ ครั้นครับผม ดู นี่ฮะ นี่ฮะตีไปครับตีไปแล้วปล่อย Psyshock ไปครับมาดูว่าเขาจะใช้เกราะหรือเปล่าทำไมใช้เกราะเนี่ย เราก็จะได้เปรียบที่จะได้เห็นตัวที่สองของเขานะฮะ ห่วงเกราะจริงๆฮะ มาแล้วฮะตัวที่สองหมูไฟครับแถบ <laughs> ทีพิกครับ โอ้หมูไฟชัยนี่ซะด้วยมาเจอดักเลตเราไม่หนีด้วยนะไม่หนีด้วยนะเกิดอะไรขึ้นไม่หนีคืออะไรอ๋อหนีไปแล้วครับแล้วก็เจอกับ Bubble Beam ฮะแล้วตัวที่ส่งมาเป็น Wynaut ครับผมโปเกมอนพลังจิต นี่ฮะปืดนะฮะ เรียบร้อยครับผมก็จะปล่อยท่าพลังจิตแล้วเดี๋ยวโอ้โห แม่เจ้านะฮะเอเลเอดครับ ไปเรื่อยๆครับ Aerial Ace แล้วผมก็เปลี่ยนเอา Wynaut ลงมาครับเอาพลังจิตสู้พลังจิตครับอึดเจออึดครับผมตีกันไม่ก็ไม่ค่อยเข้าครับ อาจจะต้องรอกันนานหน่อยฮะช็อตนี้ นะฮะน้องๆหนูๆฝึกฝนไว้นะครับ นะ อยากเห็นน้องๆนะฮะที่อยู่ในช่องผมนะครับ หรืออาจจะใครก็ได้นะฮะที่เป็นคนไทยที่อยู่ในช่องผมนะฮะ คนไม่ใช่ต้องคนไทยแต่เป็นตัวแทนประเทศไทยได้ไปแข่งกันนะครับ นะฮะ นี่ฮะโปเกมอนโกเขามี PVP นะบางคนบอกแค่แตะแตะจิ้มจิ้มนะฮะ ผมนี่ก็อยากให้มาลองมาเล่นดูนะฮะ นี่ฮะ Mirror Coat ครับไปเรื่อยๆครับคู่นี้เอาเขารีบเปลี่ยนมาจังเลยครับปล่อยเป็นอะไรออกมาฮะอยากรู้ Flame Charge หรือเปล่า Flame Charge โอ้ยท่านี้จะ boost พลังตัวเองด้วยนะครับ boost พลัง attack นะครับแต่ว่าของเขาเนี่ย นะฮะตีเราไม่ค่อยเข้าแล้วครับ เรามาดูว่าใช้โล่ไหม Mirror Coat ครับมาใช้โล่ซะด้วยผมก็ขอเปลี่ยนตัวแล้วฮะเอาน้ำมากด นะฮะแล้วก็เขาจะปล่อยอีกรอบนะฮะ Flame Charge เราใช้โล่บ้าง Flame Charge นี่ฮะจะ boost attack ตัวเองแต่ว่า ไม่รอดแล้วครับ มา แล้วผมปล่อย Aerial Ace ไปก่อนเลยครับ ทักทาย Wynaut นะฮะ รอบนี้ยาวเพราะทีมนี้แหละฮะมัน ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินกว่าจะทำให้เขาหมดสติได้นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ปล่อยเป็น Bubble Beam ไปฮะถ้าสุดน่ารำคาญปล่อยเร็วแล้วยังมาลด attack อีก ปูดโอ้โหนะฮะนี่ฮะเรียบร้อยฮะ attack เขาลดแล้วฮะ แล้วเราตียังไงครับพอคุณโอ้โหยังสู้ไม่ถอยครับผมยังต้องเปิดเกราะอยู่นะฮะ Mirror Coat ครับ ตีมาตีมา ปืด โอ้โหออกช้าๆนิดหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้โหหมดสักทีครับนานเหลือเกินครับคู่นี้ ไปแล้วฮะ นี่ฮะ ผมชอบชุดนี้นะชอบชุดแบบญี่ปุ่นโบราณเนี่ยฮะ ไปฮะ Little Cup ครับ ลีกเล็กแต่ไม่เล็กครับ ใช้ดัดพอสมควรในการดันบางตัวนะ นี่ต้องบอกไว้ก่อน ไม่ง่ายไม่ง่าย รอครับ วาคุสลัน บอนเซอร์เจอกับ โอ้ยเมลตันครับ เมลตันจะมีท่าไฟฟ้านะ Thunder หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องมาลองดูกันครับ เป็นโปเกมอนเหล็กนะครับผมจะปล่อยถ้าเป็น Payback ไปมาดูว่าเขาจะปล่อยอะไรมาฮะ Thunder หรือเปล่าน่าจะมีจำได้มีท่าไฟฟ้านะครับ Thunderbolt ครับ ตีไปตีไปแล้วก็ปล่อยเป็น Payback ไปครับมาดูว่าเขาจะใช้เกราะกันไว้หรือไม่ฮะ ถ้าไม่ใช้นี่ เกือบเลยนะเกือบโอ้โหนั่นแหละฮะถ้าไม่ใช้ก็อย่างนั้นแหละครับ จะห่วงไว้ทำไมครับเกราะเนี่ย มาแล้วที่ตัวอะไรอ่ะ มอโร่เหรอ อ๋อนะเป็นโปเกมอนพืชพลังพืชนางฟ้านะ แล้วผมปล่อยเป็นพลังจิตไปครับ กันไหมไม่กันอีกเอาอะไรเนี่ย โอ้ตายแล้ว คิดอะไรอยู่โอ้ยนอยแบทครับตัวนี้เป็นโปเกมอนบิน มังกรนะฮะ แล้วก็ปล่อยมาไม่รู้ท่าอะไรฮะไม่กันแล้วกันฮะ ฟึด Air Cutter ครับไม่เป็นไรด้วย <laughs> โอ้โห ฝาท่อตัวเดียว กินรอบวง นะฮะเพยี่ดีอย่างกันอีก มาปล่อยมาดักเล็ด ตีไป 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 มาปล่อยมาฮะน่าจะเป็นอะไรคัดเมื่อกี้นะฮะ ใช่เปล่า Air Cutter ครับ โอ้ยหายไปเยอะเว้ย ไม่เป็นไรฮะยังไงเราก็ชนะแล้วฮะตานี้ ปูดนี่ฮะ ไปลด attack เขาไว้ก่อนครับ นะฮะแล้วก็ตีไปจนโปเกมอนเขาหมดสติไปแล้วฮะ โอ้ยนานเหลือเกินครับ มาดูตัวสุดท้ายครับนี่เราจะชนะ 5-0 หรือเปล่าครับ มาลุ้นกัน นะฮะผมก็อยากขึ้นแรงค์นะแต่ช่วงนี้งานเยอะจริงๆฮะวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ กดไลค์ให้ทุกคลิปเลยนะฮะเวลาดูคลิปอย่าลืมกดไลค์นะฮะมันจะช่วยให้ช่องเราอยู่ได้นะครับเจอกับสนาบูครับผมโปเกมอนนางฟ้าแต่ของเราเป็นเหล็กเราได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้ วิ ท่าแรกเขาเป็นท่าครันนี่ เอ้ยท่าไบนะครับโอ้โหมันเล่นเอาของเราหายไปเลยครับ โอ้โห สองโอ้โหตายแล้วครับท่าแรกเขาเป็นท่ากัดครับกัดขย้ำ นั่นแหละฮะโอ้โหมันทำให้เราแบบ หายไปเยอะเลยครับไม่น่าเชื่อมี ตัวอะไรแปลกๆอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับเรายังพอทนไหวฮะ ใส่ช็อคไปครับหมดแล้วครับเกาะเขา อะไรกันเนี่ยโอ้โหแล้วเขาเปลี่ยนตัวครับเอาอะไรมาโอ้จะเปลี่ยนทำไมครับเอาตัวนี้มานะยังกูด เป็นโปเกมอน normal ฮะ ตีไป ตีไปตีไปยังกูดเหรอกัดเก่งเหรอกัดเก่งเหรอยังกูดนี่ฮะเรียบร้อย มาดูว่าเขาจะปล่อยตัวอะไรมาฮะ โอ้ตัวที่3เขาไม่รู้ตัวอะไรแล้วครับปล่อยไปก่อนเลยครับ มิลโค้ดครับ นี่ฮะ Excellent Miracle โอ้ยเป็นมินิริวครับผม เป็น Shadow ซะด้วยครับ โอ้อย่างนี้ผมชนะแน่นอนฮะ 5-0 สบายๆแล้วครับ และอีกตัวหนึ่งเขาก็ไม่น่ารอดแล้วฮะเขามาก็ปล่อยท่าเลย Dancing Game ป่ะฮะ น่าจะ Dancing Game แหละ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ผมปล่อยท่าพลังจิตไปนะฮะ ก็ชนะไปครับ คือการเล่น PVP เนี่ย เราจะได้ Stardust ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เวลาเราชนะ นะครับ นอกจาก Stardust ที่เยอะแยะมากมายแล้วเราจะได้ของนะฮะ เช่น ไอเทมแปลงร่างนะฮะ ไอเทมพัฒนาร่างนะครับ ได้ Rare Candy เนี่ยเห็นนะ นี่ผมได้การ์ดนะ ได้การ์ดในการเปลี่ยนท่า แล้วก็ได้เนี่ยฮะ ได้จับตัวอย่างเนี้ยฮะ ได้จับราปาร์ตด้วยนะครับ ใครอยากได้ก็ต้องมาจับ นะฮะ PVP ไม่ยากหรอกครับ ไม่มีใครเก่งแต่กำเนิดนะครับ ฝึกฝนเอานะครับ ตอนช่วงแรกๆผมเล่นนี่ผมก็แพ้ยับเหมือนกัน นะฮะ เราก็ต้องค่อยๆฝึกฝนไปตามความสามารถที่เรามีแหละฮะ เราอาจจะไม่ได้เก่งถึงขั้นสุดยอดนะฮะ แต่เราต้องลองมาสู้ครับ อย่ากลัวแพ้ครับ นะ อย่ากลัวแพ้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ